สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนอิมพีเรียลพิจิตรสองภาษา Welcome to Imperial Phichit Bilingual School.
ขอเชิญผู้ปกครองทุกท่านมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวโรงเรียนอิมพีเรียลพิจิตรสองภาษาค่ะ
โดยในวันศุกร์ที่ 19 มกราคมที่จะถึงนี้ โรงเรียนของเราจะจัดกิจกรรมดีๆ คือกิจกรรม Open House Imperial Phichit Bilingual School The School of Endless Smiles
เราจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศการเรียนการสอนของพวกเรากันครับ
หากผู้ปกครองคนไหนสนใจสามารถสแกน QR Code หรือกดลิงก์ใต้ล่างเพื่อที่จะลงทะเบียน หรือสามารถติดต่อผ่านทางแฟนเพจ Facebook โรงเรียน Imperial พิจิตรสองภาษาได้เลยนะครับ
มาเข้าร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย